สวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับพี่อาร์ม Kuthai Ch เช่นเดิมนะ วันนี้ได้อยู่กันในเกมนอ Spider-Man Fanmade นะแล้วนี้พี่บอกก่อนเลยว่าตัวละครของ Spider-Man เนี่ยเขาทำออกมาได้โคตรสวยเลยนะครับผมไม่สวยจริงๆ แต่ว่าอันนี้พี่บอกก่อนว่ามันยังเป็นอยู่ในช่วงของ beta นะครับผมลองสังเกต ตรงเท้าของ Spider-Man เห็นไหม มันยังมีแบบ เหมือนแบบเส้นใยโครงสร้างของตัวละครอยู่นะ ก็คือตัวเกมเขายังทำไม่เสร็จนั่นเอง แต่เท่าที่เห็นของ รายละเอียดของตัวละครของ Spider-Man เนี่ยเขาทำออกมาได้โคตรสวย เฮ้ยสวยจริงๆนะ น้องๆลองดูด้วยตา สวยป่ะ เฮ้ยสวยจริงนะอ๋อกระตุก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  <laughs> ดิเขาทำรายละเอียดแล้วก็สีสันแสงเงาของตัวละครน่ะทำสวย แต่ว่าตัวเมืองเนี่ยเขายังทำออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าตัวละครออกมาเนี่ย ตัวละครของเขาเนี่ยเขาทำออกมาได้เฮ้ยดีแล้ว ดีเลยนะครับผมจริงไหมลองคอมเมนต์บอกกันเลยนะครับผมลองคอมเมนต์บอกพี่มาหน่อยสิว่าตัวละครที่เราเห็นอยู่ตอนเนี้ยตัวละครสไปเดอร์แมนอ่ะเขาทำออกมาได้ดีไหมพี่ว่าดีเลยอ่ะเห็นไหม ดูดิ รายละเอียดแสงเงาแล้วก็แบบมัดกล้ามอ่ะมัดกล้ามของแขนสไปเดอร์แมนขาสไปเดอร์แมนอ่ะเขาทำออกมาได้เอ้ยสวย สวยเลยโอ้โหสุดจริง แล้วก็การเคลื่อนไหวของตัวละครพี่ว่า ก็ทำออกมาค่อนข้างดีนะ ดูดิเห็นไหม มีการกด O กด O เราสามารถตีลังกาได้ไหมปุ๊บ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 โคตรเท่ กด R2 ก็ปล่อยใยนะครับผมแบบปล่อยใยโหนตัว ปุ๊บ โคตรเท่ดูดีแบบทุกอย่างทำมาได้เอ้ยดีนะ ดีเลย โหเป็นแบบ fan-made ที่แบบว่าเจ๋งอะ เจ๋งจัดบอกเลย ปุ่มสี่เหลี่ยมนี่พี่กดแล้ว มันไม่มีอะไรนะ น่าจะเป็นปุ่มต่อสู้หรือเปล่าเมื่อกี้แบบกดปุ่มสี่เหลี่ยมปุ๊บแล้วมันจะมี หลอดเลือดโผล่มาตรงฝั่งซ้าย น่าจะเป็นปุ่มต่อสู้ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีศัตรูไว้ต่อสู้นะครับผม จะมีให้แค่แบบปล่อยใยแบบโหนตัวเล่นไปเล่นมาเฉยๆนะ แล้วก็เป็นบางฉากอาจจะมีแบบกระตุกหน่อย อันนี้ขนาดมือถือเครื่องแรงนะเนี่ยยังมีกระตุก ตัวนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามันกระตุก ด้วยสาเหตุอะไร หรืออาจจะเป็นที่ map เขา ทำออกมาได้ ยังไม่ค่อย work หรือเปล่า มันเลยมีกระตุกกระตุกหน่อย ก็คง รอเขาอัปเดตต่อๆไปนะครับผม แต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ย ดีเลย ดีเลยอ่ะเฟี้ยวฟ้าวเลยอ่ะสำหรับเกม Spider-Man เวอร์ชันของมือถืออ่ะ ถ้าได้แบบนี้อ่ะตัวละครอย่างเงี้ย ตัวละครมาทำได้เฟี้ยวอ่ะ แล้วแบบตัวละครเขาใหญ่เห็นไหมคือใหญ่แบบเต็มตา เต็มตาครับจอแก้วเลยทีเดียวเชียว โอ้โห สุดจริงอะไรจริงนะครับผม ก็เป็น fanmade อีกเจ้าหนึ่งนะที่น่าติดตามนะครับผมถ้าสมมติว่าเขายังมีอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะพี่ก็จะมาทำคลิปบอกน้องๆเรื่อยๆนะครับผมโอเคถ้าสมมติว่าเขาชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์พี่นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะว่าพี่จะมีเกมอะไรมาแนะนำอีกนะก็ไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม Spider-Man เวอร์ชัน fanmade อันนี้นะครับผมก็ ลองโหลดกันได้นะครับผมลิงก์โหลดอะไรอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะเป็นไฟล์ APK นะโหลดแล้วก็กดติดตั้งได้เลยนะทุกคนโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe สำหรับช่องนี้ด้วยนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ